เข้ามา
อาจารย์ครับ
หืม
ตั๋วเงินคลังมีปัญหาแล้ว
ยังไงล่ะ
ตั๋วเงินคลังออกเพื่อประเทศชาติแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วครับ พวกธนาคารต่างละเมิดกฎและกำลังจะซื้อคืนมาครับ
พวกเขาทำอยู่นี่
ซื้อจากตลาดหลักทรัพย์เหรอ
ก่อนหน้านี้ขายให้ใครตอนนี้ก็ต้องกัดฟันซื้อกลับคืนมาจากคนนั้นส่วนเรื่องราคาก็ขึ้นอยู่กับผู้ถือออกหนึ่งเข้าหนึ่งขาดทุนจนเกลี้ยง
อาจารย์รู้เรื่องนี้นานแล้วเหรอครับ
อืม รู้ตั้งนานแล้ว ฉันโกรธมากแต่สำหรับบางคนมันก็จนปัญญาพวกเขาโลภเกินไปไม่สั่งสอนซะบ้าง ก็คงไม่จำหรอก
ถ้าแบงค์ล้มละลายคนฝากเงินจะทำยังไง
มีอสังหาก็จ่ายด้วยอสังหาก็จะเติมบัญชีพวกเขาได้
พวกนักลงทุนรายย่อยเหรอ
รั่วไหลครั้งนี้น่ะพวกนักเก็งกำไรก็เหมือนกับแมลงอย่าเอาความใจดีของนายไปใช้พร่ำเพรื่อสำหรับบางคน คงต้องออกแรงเพื่อก่อสร้างให้เซี่ยงไฮ้บ้างสำหรับพวกเขา หมดหนทางแล้ว ขอให้โชคดีแล้วกัน
ธนาคารกลางแห่งประเทศจีน
ฮัลโหล
ถูหนาน
คุณส่ง
รีบขายตั๋วเงินคลังที่มีทิ้งให้หมดเลย
ไม่ได้มั้งครับ ก็ตกลงกันแล้วว่าวันนี้จะเฮดจิ้ง
ไม่ต้องถามมากขายซะ
แต่ว่าคุณส่ง
ตั๋วเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง เก้าสิบแปด
เริ่มแล้วเริ่มแล้วลุยเลย
เก้าสิบแปด
ซื้อเลยซื้อเลยเต็มที่
เร็วเร็ว พูดแบบแล้ว
ตัวนี้น่าสนใจมากเลยนะเนี่ยทำกำไรสูงแน่
ตกรถเดี๋ยวตกรถ
เฮ้ย
เร็วเข้าเร็วเร็ว อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันลด
ขาลงเลย
มันลงอ่ะ เอ้ยมันลงเก้าสองแล้ว
ฮัลโหล
อาจารย์ครับ วันนี้แนวโน้มตั๋วเงินคลังแปลกมากเลยเปิดมาราคาก็ตกแล้ว
ขายตั๋วเงินคลังซะขายได้ที่เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
คุณเฮดจิ้งไม่ใช่เหรอครับ
ฉันบอกให้ขายก็ขายเถอะนะ
ครับ เร็วเข้าขายตั๋วเงินคลังขายให้หมดเลยขายเลย
รีบขายเร็วมีคนกำลังปั่นราคา
ไม่จริงหรอกนะ
ขายสิรีบขายเร็วไปเร็วไป
ขาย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 
อ๋อ
เร็วเข้า
ขายเหรอขาย
ขายแล้วเข้าสิไปขายเร็วเอาเลย
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะ
ขายหมดเลยแบบนี้เอาไว้ไม่ได้แล้วต้องรีบขาย
ราคามันลงไปแล้ว แปดสิบสี่แล้ว
เอาแล้วไง
เราเราเราต้องถือไหม เอาเลยเลย
ไม่ได้อะ ลง
ขายเลยขายเลยขายเลย
เอาเลย
ขายเลยขายหมดเลยขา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 ย
ขายขาย
เดี๋ยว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 ทุกคนทุกคนฟังผมก่อน
ขายทิ้งขายทิ้ง
ธนาคารกลางเป็นคนรับผิดชอบจะจำหน่ายตั๋วเงินคลังรัฐบาลไม่ปล่อยให้ราคาตกลงหรอกนายหน้า
ครับ
นี่นายหน้ามานี่
ว่าไงครับเท่าแก่
ซื้อให้ผมเพิ่มอีกแสนเหรียญเงิน
หนึ่งแสนเหรียญเงินเหรอ
โอ้ยบ้าไปแล้วเลย
ไม่ได้บ้า
เยอะขนาดนี้เชียว
ล้างก่อนครึ่งหนึ่งเนี่ย
โอ้ได้ครับได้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 
เออ ไปเลยไปเลย
ท่านครับ จากผู้ว่าการครับ
อ่านมา
พี่ได้รับคำสั่งด่วน ให้ไปศึกษาเรื่องเศรษฐกิจที่อเมริกาใต้ราคาของตั๋วเงินคลังกำลังตกเร็วๆนี้ด้วยนิสัยน้องจะต้องตรวจสอบแน่แต่ความจริงนั้น จะแจ้งสาธารณชนไม่ได้ ไม่งั้นผู้คนจะสั่นคลอนเป็นภัยต่อรัฐบาลเพื่อการก่อสร้างบอร์ดด้วย หวังว่าถูหนานจะแก้ปัญหาได้ จัดการอย่างเหมาะสม เห็นแก่ส่วนรวม จำเอาไว้ จำเอาไว้
เครดิต
ธนาคารจินเฉิง สิบสี่จุดห้า ตั๋วเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง หกสิบสาม
เครดิต
ตลาดหลักทรัพย์และการแลกเปลี่ยนเซี่ยงไฮ้ธนาคารจินเฉิง สิบสี่จุดห้า ตั๋วเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง หกสิบเอ็ด ธนาคารจินเฉิง สิบสี่จุดห้า ตั๋วเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง หกสิบ ธนาคารจินเฉิง สิบสี่จุดห้า ตั๋วเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง ห้าสิบเอ็ด ธนาคารจินเฉิง สิบสี่จุดห้า ตั๋วเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง ห้าสิบ ธนาคารจินเฉิง สิบสี่จุดห้า ตั๋วเงินคลังเพื่อการก่อสร้าง
เร็ว
พี่เป็นแกะ ไม่ใช่หมาป่า รีบออกมาเถอะ อีกไม่นานพี่ก็จะถูกพวกเขากินจนเกลี้ยง
อาวัน อาวัน อาวัน
หลุมฝังศพหวนโหย่วเถียน
อาเหวินเข้าฝันนายหรือยัง เมื่อคืนฉันฝันเห็นเขา เขาให้ฉันมาขอโทษนาย บอกว่ายืมรองเท้าหนังนายไป กะว่าใส่สองวันแล้วค่อยคืน สุดท้ายพื้นรองเท้าหลุด ยังไม่ทันได้ซ่อม เลยบอกให้พี่ไว้ซื้อคู่ใหม่เถอะ ชาติหน้าก็ค่อยหาโอกาสคืน
อาเหวินเป็นพี่น้องที่ดีของฉัน เดิมคิดว่าหาเงินได้ จะไปเช่าบ้านที่หวงผู ให้เขาไปอยู่ด้วยกัน ที่นั่นมีเศรษฐีเยอะ คนลากรถหาเงินได้ไม่น้อย เสียดาย อาเหวิน ฉันจะแก้แค้นให้นายกับป้าโจ แค้นนี้ไม่ชำระ ทั้งชีวิตฉันคงไม่สบายใจ
ดักฟังเยี่ยมไปเลย พวกนั้นต้องเล่นตุกติกตอนปรับปรุงห้อง เพื่อหลอกฉันคงเค้นสมองกันน่าดู
ไม่ดักฟังคอมมิวนิสต์แต่ดักฟังพวกเดียวกัน บ้าไปแล้ว ถึงขั้นนี้ ท่านครับ ผมจะรายงานท่านประธานที่หนานจริง
เหนื่อยเปล่านะ
ทำไมครับ ครั้งนี้ทำเกินไปแล้วทางหนานจริงไม่ปล่อยพวกเขาแน่
คิดอย่างนั้นเหรอ เรื่องใหญ่แบบนี้ทางเบื้องบนจะไม่รู้อย่างนั้นเหรอ เห็นชัดว่าผลักให้ธนาคารกลางรับหน้าแทนพวกเขาอยู่ข้างหลังเป็นคนได้เงินธนาคารกลางเป็นแพะรับบาป
ท่านครับ เรื่องบ้าๆนี่ จะทำต่อไหม
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้แล้ว ใครอยากทำก็รับไปพรุ่งนี้ฉันจะขอลาออก
ครับ ชงหวินจะไปกับท่านเรื่องบ้านี่ใครอยากทำก็เอาเลย
ไม่รู้ว่าอาจารย์เอารายการธุรกรรมมาตอนไหน เพราะเมื่อคืนห้องเอกสารที่เก็บใบแสดงรายการถูกหวีจื้ออิงเผาไปแล้ว ฉบับในมือผม ชิงออกมาจากกองเพลิง ตัวการไม่ใช่นักเก็งกำไรชาวญี่ปุ่น แต่เป็นเมียคนระดับสูงในกระทรวง เธอต่างหากเป็นเจ้ามือใหญ่ ยังมีหวีซื่อชิงคังเซาเจียจางหมิงเฉียนหวงเต้าอู่ด้วยร่วมกันเป็นเจ้ามือเป็นปรปักษ์กับธนาคารกลาง หากำไรก้อนใหญ่ถึงสิบห้าล้านเหรียญ นี่คือรายการบันทึกธุรกรรมทั้งหมด หลักฐานความผิดมีครบ
พวกนี้คือข่าวลือ
อาจารย์ครับ อาจารย์ เราได้หลักฐานที่มีน้ำหนักมาแล้วแค่ประกาศรายงานฉบับนี้ให้ทุกคนได้รู้ประชาชนก็จะเชื่อเรา
รั่วไหลนี่นายจะทำอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
มันไม่ยุติธรรมผมเลยอยากขอความยุติธรรม
ยุติธรรมเหรอหลังจบเรื่องนี้ฉันจะคืนมันให้นายเองตอนนี้ก็วุ่นพอแล้วถ้านายยังดื้อทำตามใจประเทศชาติจะเสียหายนะนายเข้าใจเหตุผลไหม
ไม่ครับและไม่อยากเข้าใจด้วย แบบนี้เหมือนหลอกตัวเองช่วยคนชั่วทำผิดนะครับ
ฉันเคยบอกนายแล้วว่าการเมืองต้องประนีประนอม
ผมไม่ประนีประนอม พวกเขาทำชั่วก็ต้องได้รับโทษต่อให้ผมเว่ยรั่วไหลจะต้องเสียชีวิตก็จะสู้กับพวกเขา